สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ 5 Sub DPS ที่ดีที่สุดในแต่ละธาตุซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเฉพาะในความคิดส่วนตัวของผมนะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกคอนเทนต์ตัวละครที่ดีที่สุดในแต่ละธาตุเนี่ยผมจะให้คนดูหรือว่าผู้ชมทางบ้านเป็นคนโหวตนะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะใช้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับเป็นการตัดสินใจของผมเองทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ใครบางคนไม่พอใจบ้างนะครับในจุดนี้ผมก็ขอเตือนเอาไว้นิดนึงนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับใครคิดแตกต่างอะไรยังไง สามารถลงมาคอมเมนต์กันได้เหมือนกันนะแต่ว่าขออย่างเดียวคืออย่า toxic นะครับผมเอาเป็นว่าทั้ง7ธาตุเนี่ยจะมีตัวละครอะไรกันบ้างเราไปฟังกันดีกว่าครับ Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มจากในส่วนของ sub DPS ธาตุไฟกันก่อนเลยละกันครับ เป็นหนึ่งในธาตุที่มีตัวละครเยอะมากๆจริงๆนะครับในเกมนี้แต่ว่าตัวละครที่เป็น sub DPS จริงๆเนี่ยมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ซึ่งผมเชื่อว่าเกิดทุกคนก็คงจะเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตัวของ Xiangling เนี่ยเป็น sub DPS ที่ดีที่สุดแล้วในส่วนของธาตุไฟทั้งหมดนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็อย่างเดย่าอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เป็น sub DPS ที่ damage แรงอะไรนะเป็นในเรื่องของ support ซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับในส่วนของเดย่านะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงคำว่า sub DPS จริงๆเนี่ยตัวของ Xiangling น่าจะเป็นตัวละครเดียวที่เข้าข่ายนะครับในตัวของธาตุไฟทั้งหมดนะต่อมาจะเป็นในส่วนของธาตุน้ำนะครับผมนะในจุดนี้เนี่ยผมมองไว้ สองตัวคือถ้าเกิดเรามองฟูรินะเป็น sub DPS ไม่ได้มองเป็น support เนี่ยฟูรินะผมจะให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองฟูรินะเป็น support แปลว่าตัวฟูรินะเนี่ยจะไม่ถูกนับถูกไหมถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ยผมจะให้ตัวของ Yelan แทนนะครับเพราะนี่คือ sub DPS ที่แรงที่สุดในธาตุน้ำแล้วแถมยังเก่งในเรื่องของการสำรวจ map อีกด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะครบเครื่องแต่ว่าก็มีปัญหาในเรื่องของการฟื้นพลังงานเหมือนกันแต่บางคนอาจจะใช้แบบว่าธนู Sacrificial อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้มันสามารถแบบว่ากด skill ธาตุได้2รอบหรือว่าใช้ตัวของฟาเวอร์เพื่อให้ฟื้นฟูง่ายขึ้น Yelan ก็จะอุดจุดบอดของตัวเองไปได้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่อาจจะปั้นยากแต่คุณภาพของมันเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากนิเวเลตเลยครับคือเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆจริงๆตัวหนึ่งเลยนะและต่อมาเป็นในส่วนของ sub DPS ธาตุไม้นะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าในจุดนี้เนี่ยผมขอนับตัวของ Nahida เป็น sub DPS แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยไม่มีคำว่า sub DPS อยู่ในธาตุไม้เลยนะครับคือมันมีแต่ support ซะส่วนใหญ่คือเกือบหมดเลยมีตัวละครที่เป็นแบบยืนในสนามหลักก็มีไทนาริคาเวอันไฮแทมนะครับที่เหลือเป็น support หมดเลยครับจะมี Nahida ที่เข้าข่ายคำว่า sub DPS มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Nahida ก็จะได้รับในส่วนของได้รับตำแหน่งที่ 1 ของ sub DPS ไปเพราะว่าธาตุไม้เนี่ยมีแค่ตัวละครนี้ตัวละครเดียวนะครับที่เป็น sub DPS จริงๆจะบอกว่านักเดินทางเป็น sub DPS ได้ไหมก็ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ทำ damage นอกสนาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเอามาเทียบกับ Nahida Nahida ก็ยังดีกว่าอยู่ดี และต่อมาเป็นในส่วนของ sub DPS ธาตุไฟฟ้าครับ ในจุดนี้เนี่ยผมจะให้ในส่วนของยาเอนะ คือถามว่าทำไมเราถึงไม่นับไรเดนนะครับไรเดนผมขอนับมาเป็น main DPS ละกันนะครับ ตั้งแต่ C0 ยัน C2 หรือ C6 เลย คือผมเชื่อว่าต่อให้หลาย ๆ คนจะพูดว่าตัวของ C0 เนี่ยเป็น sub DPS แต่ผมก็เชื่อว่าผู้เล่น C0 เกือบทุกคนเนี่ยก็หยิบไรเดน C0 ไปลงเป็นทีม Nation อยู่ดีนะครับ ก็คือสุดท้ายก็เอาไปเล่นกันเป็น main DPS อยู่ดี แทบจะไม่มีใครเอาตัวของไรเดนเนี่ยมาเล่นเป็น sub DPS จริงๆหรอกครับยกเว้นคุณจะเอาเป็น sub enabler ในกรณีของทีม Hyperbloom นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะนับแค่ความสามารถในการเป็น sub DPS แท้ๆเลยเนี่ยผมมองว่า Yae miko น่าจะกินขาดในส่วนของทุกตัวที่อยู่ในตรงนี้นะครับถ้าเกิดในกรณีของความ AOE เปยเตาอาจจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าภาษีโดยรวมยาเอะก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีเนาะ เพราะว่าตัวของยาเอะเองก็มี skill AOE นะครับ แต่ว่าอยู่ที่ ulti นั่นเอง และธาตุต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของธาตุลม จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะนับว่า Kazuha เป็น sub DPS เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่นับเขาเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ลินเน็ตตัวเดียว ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะทำให้ใครหลายๆ คนไม่พอใจในส่วนของตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถในการเป็นsub DPS ของ Kazuha เนี่ยมันก็ทำได้ดีกว่าเลนเน็ตจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวละคร support นะครับ ก็คือคุณไปปั้นสาย damage เนี่ย damage ของ Kazuha เองก็ยังแรงกว่าในส่วนของเลนเน็ตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความสามารถในการเป็น sub DPS ธาตุลมเนี่ยผมก็เลยให้คะแนนในส่วนของ Kazuha มากกว่านั่นเอง แม้ว่าเขาจะเป็นตัวละคร support นะครับผม และธาตุต่อมานั่นก็คือในส่วนของธาตุน้ำแข็งครับ โดยธาตุนี้เนี่ยจริงๆมี sub DPS เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเคยะการยูที่เล่นสาย sub DPS ก็มีเนาะulti ของการยูอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นโรซาเลียหรือ Charlotte นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมให้คะแนนในส่วนของ Charlotte มากที่สุด เพราะว่าเขามีอรรถประโยชน์มากกว่า sub DPS ตัวอื่นๆนั่นเอง อย่างเช่นโรซาเลียเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเป็นแบตเตอรี่ การแปะน้ำแข็งแล้วก็ในเรื่องของการ buff อัตราคีนะครับ แต่ว่าพูดตามตรงแล้ว Charlotte ที่มีในเรื่องของการแปะน้ำแข็งที่ดีกว่าโรซาเลียมากๆ แถมยังมีการฮิวเลือดด้วยเนี่ยผมคิดว่ามัน ความสามารถเนี่ยมันอาจจะดูน้อยกว่า แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั่นเอง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะไม่ได้อยากได้อัตราคี10%จากโรซาเลียกันอยู่แล้วนะครับ เพราะผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่ได้อยากได้อัตราคี15%จากโรซาเลียกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเกมนี้มันสามารถปั้นอัตราคีเกิน 70 ได้ด้วย artifact อยู่แล้ว คือมันไม่จำเป็นต้องมีโรซาเลียมา buff อัตราคีแต่ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ อีกอย่างคือโรซาเลียเนี่ยเป็นตัวละครที่ ulti อยู่กับที่ทำให้เวลากรณีที่เจอมอนแว้นเนี่ยครับเราจะไม่สามารถแช่แข็งมอนได้เพราะว่ามอนมันแว้นนะมันไม่ได้อยู่ในวง ulti เนาะแต่ว่าทางกลับกันในตัวของ Charlotte เนี่ยมันจะทำการแปะน้ำแข็งไว้ที่ศัตรูเลยเหมือนกรณีของ Nahida นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยให้ตัวของภาษี Charlotte ดีกว่าโรซาเลียนั่นเอง ส่วนการยูแน่นอนว่าน่าจะแทบไม่มีใครเอาการยูไปเป็น sub DPS นะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปเล่น main DPS กันหมด เพราะงั้นผมถือว่าไม่นับก็แล้วกันเนาะ และมาถึงธาตุสุดท้ายนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากในส่วนของ Chiori นั่นเอง Chiori เนี่ยเป็น sub DPS ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ รองลงมาเนี่ยผมจะให้ในส่วนของอันเบโดกับนาเวียนะครับ แต่ นาเวียเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็น main DPS กันอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็ยังพอมีคนที่เอาไปเล่นเป็น sub DPS อยู่บ้าง เพราะว่าตัวของ ulti นาเวียเนี่ยสามารถทำงานนอกสนามได้นะครับมันก็สามารถเอาไปเล่นเป็น sub DPS ได้นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าพูดกันเรื่องของความสามารถในการเป็น sub DPS จริงๆ หรือว่า damage ในการทำออกมาเนี่ย Chiori ก็ยังสามารถทำออกมาได้ดีที่สุด หรือว่าทำออกมาได้แรงที่สุดในกรณีของ sub DPS นั่นเองครับส่วนแอนเบโดเนี่ยที่ผมให้เป็นอันดับ 2 เนื่องจากเขามีความสามารถหลากหลายนะครับนอกจากจะมีในเรื่องของการทำ damage แล้วเนี่ยตัวของเขาเนี่ยยังมีในเรื่องของการแจกค่าชำนาญธาตุด้วย ซึ่งดีในกรณีของพวกทีมหูเต๋าทีมอเล็กชิโนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็ถือว่าตัวของอันเบโดเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่าก็มีหลายคนมองข้ามเพราะว่าดอกไม้เขาพังง่ายนะซึ่งอันนี้ก็ไม่ปฏิเสธนะครับมันพังง่ายจริงๆ และนี่ก็คือทั้งหมดของ sub DPS ที่ดีที่สุดในแต่ละธาตุนะครับใครคิดเห็นแตกต่างอะไรยังไงสามารถลงมาคอมเมนต์ได้ แต่ว่าผมขออย่างเดียวก็คืออย่า toxic กันนะครับหรือว่าอย่าตีกันในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะถ้าเกิดว่าผมเห็นคอมเมนต์ toxic อะไรยังไงเนี่ยผมขออนุญาตแบนออกไปแล้วกันนะครับเพื่อให้ตัวของคอมเมนต์ใน commu เนี่ยดูดีขึ้นนั่นเองนะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบด้วยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.